สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านจานนะครับ วัดหลวงปู่หมุนครับ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ มื้อนี้มาฉายหนังครับ ฉายหนังแก้บน อยู่วัดหลวงปู่หมุนครับ นี่วัดบ้านจาน โอ้ บรรยากาศมื้อนี้ฮ้อนแฮงครับ ตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อย พร้อมลงของ คืนนี้สามเรื่องนะครับ โอ้ ฮ้อนเป็นฮ้อน เนี่ย ราคายังอยู่บ่ ซื้อหยังกินดีบ่ เป๊ปซี่บ่ โอ้ 10 มีนา อีสานนครศิลป์ มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไป โอ้ ตอนนี้กำลังขึ้นโครงจอนะครับนี่ จอขนาด 8 เมตรครับ อันนี้ครับ ฮะ สามเรื่องครับ จังหวะยังบ่ทันรู้เลย วันนี้มากันสี่คนนะครับนี่ ไปมาสี่คน
อย่าไปใส่รัดกัน ใส่ไหล่ไปเลย ใส่รัดกันบ่ได้เลย เอาสีขาวหันมาทางหน้า นี่ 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 สีขาวหันมาทางนี้ งานดีๆ เลย
โอ้ ตอนนี้เวลาบ่าย 3 ครับ เบิ่งแดด โอ้ย แดดบ่าย 3 แบบฮ้อน กลางคืนก็หนาว กลางเว็นก็ฮ้อน ฮะ โอ้ โครงจอของเราเสร็จแล้วครับ ต่อเขาบ่ป๋า
บ่แล้ว
โอ้
บ่แม่นอันนั้นนี่นะอยู่เลยนี่
ป๋า ต่อกับปูนเหลาดีป่ะ
ตามขึ้นเป็นมัดๆ โอ้ บ่ฮู้ต่อเขาเด้อ บรรลุนละซื้อสว่านมาไว้ให้แยกนำ
แล้วว่าเจาะปูนเลย ทางนั้นละ
มาแล้วป๋า นี่ ตอกมันนี่เขาได้บ่นี่
ต้องไปดึงไป
บ่ได้ตอกได้มัดเอาเลย
เออ มัดเอา
ก่อนมา ก่อนมา
เอาแต่ซื้อมันบ่มีผู้
เดี๋ยวมันสั่นท้องเนี่ย
ก็เป็นจังซี่ไง
จับข้างล่างมึงจบ โอ้ เฮาบ่ตีดอก
สวรรค์นะครับ สวรรค์ต้องออก
แต่ว่าพระอาจารย์มันต่อเขาเด้ <laughs> เห็นว่ามันอยู่ <laughs> บ้านอันนี้
ใส่เอาของ น้ำมา มา เอาเลย
แฮงต่อเขาแฮงม่วน ดุ้มดุ้มดุ้ม โอ้ ปลาก็ตอกได้ปะ
งูเขาอยู่
อันนี้นั่น เอาตัวนี้ให้เขาเบิ่งนี่ ตัวนี้มันเป็นหยังปะ
บ่หมด มันต้องเข้าจังได๋ล่ะ
เอ้ย เอา ลองเบิ่ง
ใช่ไหม
พื้นปูนหาหม่องตอกหมดยากแฮง
มัดได้บ่ล่ะ
มันจะไปนี่บ่
ดึงสลิงมาเบิ่งก่อน เหลือเฟือ เหลือเฟือ สลิงมัดได้แท้เลย
แท้เนาะ ต้องจับ
เดี๋ยวเข้ามามองนี่ครับ เอามานี่
ค่อยๆ ลองๆ ไป
แข็งจีดี
เขามันก็ โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวก่อน
แข็งไง
นี่หม่องเก่าหม่องหันหม่อง เออ หม่องนี้นี่
ใส่น้ำแล้ว ต้มน้ำลายใส่บ่ว่ามันจะ
คือจั่งเตียวว่าบ่
เพราะว่าที่นี่
ต้มน้ำลายใส่
เอาสลิงต่อกันไว้ยาวอ่ะ
แล่นไปคนก็แล่นไป
เอาไปหาเสร็จกลาง
ต่อแล้ว
ต่อเอา ต่อไปต่อ
ต่อบ่ ต่อบ่ ต่อกันมาที่ มันเหลือตัวเดียวนี่ล่ะ